การกลับมาของเขาในครั้งนี้ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อไป คลิปนี้เนี่ยเป็น random นะคะ มีการเปิดไพ่แค่กองเดียวนะ อาจจะมีตรงหรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ดูเป็น guideline ดูเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะสำหรับใครนะคะสนใจอยากดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ขอดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาหน่อยค่ะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขา ในความรู้สึกของคุณเนี่ย คุณก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้เขานะ แต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณอยากนิ่งแล้วแหละกับความสัมพันธ์นี้ คุณเอาจริงๆ คุณมีความนิ่งขึ้นเยอะแล้วจากก่อนหน้านี้ ที่เหมือนอาจจะมีความกระวนกระวายใจ อาจจะรู้สึกถึง ทำไมเขาต้องหายไป หรือว่าทำไมความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้ ทำไมเราต้องเลิกกัน ทำไมเราต้องเลิกคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าในสถานการณ์ณตอนเนี้ยคุณกลับรู้สึกว่า เอ้ย โอเค ไม่เป็นไร อยู่ได้ละ เริ่มรู้สึก โอเคมากๆที่ได้อยู่กับตัวเอง แต่ว่าถ้าณตอนเนี้ย ถ้าคุณมองเขาเนี่ย คุณน่าจะมองเขาในฐานะเพื่อนคนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ มากกว่า ขอดูหน่อยว่าถ้าเขากลับมาเนี่ย ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อไปคะ The Star โอเค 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 ถ้าเขากลับมานะคะ ในความสัมพันธ์นี้ คือจากไพ่เนี่ย ตัวคุณเนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้มากๆเลย คือตัวคุณต้องการให้เขาพิสูจน์อะค่ะ ว่าถ้าเขากลับมาครั้งนี้ เขาต้องการจริงจัง ต้องการไปต่อกับคุณเนี่ย คือเขาก็ต้องพิสูจน์ตัวเอง ให้คุณได้เห็นว่าเขาจริงจังนะ เขาจะไปต่อ เขาอยากไปต่อ แต่ถ้า เขาไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้อะ คุณก็จะสามารถตัดเขาออกจากชีวิตได้อย่างง่ายดายมากๆเลยค่ะ คือคุณ ไม่ได้รู้สึกแย่แล้วอะที่จะต้องอยู่คนเดียว หรือว่าคุณไม่ได้มีความรู้สึกที่เหมือนแบบจะต้องการให้เขากลับมาถึงขนาดนั้นแล้วอะค่ะ มันกลายเป็นว่าถ้ากลับมาแล้วยังไม่ชัดเจนก็เป็นเพื่อนกันต่อไป แต่ว่าถ้ากลับมาแล้วต้องการจะชัดเจน คุณก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ฉันเห็นว่า คุณจริงจังนะ คุณเอาจริงนะกับความสัมพันธ์นี้ งั้นขอดูหน่อยว่าตัวเขาเนี่ย จะชัดเจนมากขึ้นไหมคะ หรือว่าตัวเขาจะพิสูจน์ตัวเองไหม ตัวเขาจะยอมพิสูจน์ตัวเองไหมคะ อื้อฮือ ขอดูใต้สำรับหน่อยอะ ถามว่าตัวเขาจะยอมพิสูจน์ตัวเองไหมแน่นอนค่ะมีเกณฑ์เป็นไปได้เหมือนกันที่ตัวเขาจะยอมทำตามสิ่งที่คุณ ขอร้องหรือว่าอาจจะคุณอาจจะไม่ได้ขอร้องอะแต่จะเป็นในลักษณะที่ เขาจะยอมทำตามในสิ่งที่คุณต้องการอะค่ะแต่ว่ามันเป็นไพ่ที่เหมือนตัวลึกๆแล้วตัวเขาก็กังวลเหมือนกันเขาก็แอบกลัวเหมือนกันว่าคุณจะเอาคืนเขาไหม เขาก็แอบกลัวเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยถ้าสมมุติว่า เขาจะจริงจังเขาจะพิสูจน์ตัวเองอะแล้วเขากลัวว่าวันหนึ่งถ้าเขาพิสูจน์ตัวเองไปแล้วอะคุณจะเหมือน คุณจะหักหลังเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออมันมีความกังวลอยู่ตรงนี้นะคะในสิ่งที่เขากังวลอยู่